สวัสดีครับ ผมหนุ่ม Property ครับ วันนี้จะมาแนะนำที่ดินจัดสรรสวยๆ น่าอยู่ น่าอาศัย แล้วก็น่าจับจองครับ จากจังหวัดชัยนาทครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ผมแบ่งเป็น 9 ล็อกตั้งแต่ล็อก A จนถึงล็อก I นะครับ แปลงละ 1 ไร่ ราคาเฉลี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ 160,000 บาทครับ ราคาจับต้องได้ ซื้อเก็บซื้อออมได้เลยครับผม ที่ดินแปลงนี้ตอนนี้มีลูกค้าจองแล้วนะครับ ตอนนี้จะว่างอยู่แค่ตั้งแต่ล็อก D E F G ถึง H เท่านั้นนะครับ มาดูที่ต้นแปลงตั้งแต่ถนนลาดยางนะครับ ถนนหมายเลข 4003 เลยนะครับ ตำแหน่งที่ดินของเราอยู่ด้านใน ห่างจากถนน 250 เมตรครับ จะได้วิวเขาสวยๆเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้วิวเขาสวยมากครับ ไม่ห่างจากชุมชน มีน้ำ มีไฟ ให้พร้อมใช้งาน คือลูกค้าสามารถมาปลูกบ้านได้เลยอะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมด้านในตัวแปลงที่ดินกันบ้างนะครับ นี่คือแปลงที่ดินของเรานะครับ เป็นด้านหน้า ด้านหน้าก็จะมีไฟฟ้าอยู่แล้ว เดี๋ยวผมเดินน้ำไฟให้พร้อมอยู่แล้ว เนี่ยครับ ข้างหน้าจะมองเหมือนมันสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ก็จะมีติดถนนสาธารณะทั้งหน้าและหลังเลย มาที่ด้านข้างของแปลงนะครับ เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ มองจากมุมฝั่งนี้ จะเห็นว่ามีบ้านคนเลยมาจากที่ดินอีกนิดหน่อยนะครับ ไม่ต้องกังวลเลยว่าจะเปลี่ยวจะไม่มีคนนะครับ มีบ้านคนเรื่อยๆนะครับ ในโซนที่ดินตรงนี้ ที่ดินโซนนี้นะครับ ปกติแล้วเขาทำการเกษตรนะครับ จะเป็นปลูกอ้อย ปลูกมัน ปลูกข้าวนะครับ ดินดี น้ำดีแน่นอน เจาะบ่อบาดาลได้ครับด้านหลังนี่คือทางออกหลายทางมากนะครับ ทะลุวัดบ่อลึกเลย หากมองจากด้านหลังนะครับ ก็คือด้านหลังมันจะกว้างกว่าด้านหน้านะครับ ด้านหน้ามันหน้ากว้างประมาณ 35 เมตร ด้านหลัง 65 เมตรนะครับ ติดถนนสาธารณะ แบ่งให้ลูกค้าท่านละไร่เนี่ยคือเข้าออกสะดวกสบายแน่นอนครับ เป็นยังไงบ้างครับกับที่ดินที่ผมนำเสนอในวันนี้นะครับ หากลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อมาได้เลยครับที่เพจที่ดินบ้านรถซื้อขายครบจบที่เดียวครับ ผมหนุ่ม Property นะครับ 0958078999 ครับ 0971565392 ครับ ติดต่อได้ตลอดนะครับ ที่ดินแปลงนี้สวย น่าจับจอง น่าอยู่อาศัย น่าเก็บออมนะครับ สุดท้ายนี้ ขอบคุณที่ลูกค้ารับฟังนะครับ ขอบคุณครับ